สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะ ครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกผักชีฝรั่งนะคะ แบบไฮโดรโปนิกในน้ำนิ่งนะคะ ในกล่องโฟมนะคะ ซึ่ง ผักชนิดนี้นะคะเพื่อนเป็นผักที่เราใช้รับประทานเป็นผักเครื่องเคียง เป็นผัก ใช้ในการ ประกอบอาหารอยู่แล้วนะคะ ในครัวเรือนเรานะคะ ซึ่งการปลูกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการปลูกที่ เพื่อนๆนะคะสามารถนำไปใช้ได้นะคะโดยเฉพาะนะคะเพื่อนจะเห็นว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จะเป็นคลิปที่ครูทับทิมจะนำเสนอการปลูกผัก ในน้ำนะคะ เพราะว่าครูทิมเห็นว่ามันมีความเหมาะสมสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ในการที่จะมารด ผักเช้าเย็นนะคะ หรือเพื่อนๆที่มีพื้นที่จำกัดนะคะเช่นอยู่คอนโดอยู่ห้องเช่า แต่เราก็สามารถที่จะมีผักรับประทาน ได้ง่ายๆการดูแลนี่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะเพราะว่าครูทิมก็ทำแล้วก็ใช้ รับประทานในบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูวิธีการเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูวิธีการทำนะคะ ก็ วิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ ก็คือแบบเริ่มต้นจากที่เราไม่มี ต้นพันธุ์เลยนะคะเพื่อนนะคือขยายมาจากอย่างเช่นตัวนี้นะคะครูทับทิมก็ได้มาจาก เราซื้อนะคะเราซื้อมานะคะ มันก็จะเป็นแบบต้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็คือเรายังไม่มีต้นผักชีฝรั่งเลยเนี่ยนะคะเพื่อนเราก็เอาเราทีนี้เราอยากปลูกโดยการใช้น้ำนะคะ ไว้รับประทานนี่นะคะ ก็ มันจะมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าเรามีอยู่แล้วเราเอามาแบ่งเรามีจากอยู่ เราปลูกในกระถางดินแล้วเราเอามาแบ่งปลูกก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรา ซื้อมานี่แหละเพื่อนเช่นตอนนี้ครูทิมก็ซื้อมาเนี่ย10 บาทนะคะ10 บาทก็ใบมันก็เอาไปใช้แล้วแหละนะคะ ทีนี้เราก็จะ ที่เหลือในต้นมันเราก็จะเอาไป ขยายพันธุ์ต่อนะคะ โดยการ ใช้วิธีการไฮโดรโปนิกนี่แหละนะคะ ก็คือใช้น้ำนะคะ เพราะว่า ครูทิมคิดว่ามันดูแลง่ายนะคะ มันเป็นโจทย์ที่ไม่ยากเนาะ นะคะถ้าเพื่อนเห็นคลิปก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ทนฝนทนแล้งทนอะไรทุกอย่างถ้าการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยนะคะหรือการปลูกผักในน้ำนะคะก็เวลาให้โดนแสงก็อย่าให้เขาโดนทั้งวันนี่นะคะพอได้มาอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนนะคะ ผักชีของเราแล้วนะคะก็ อุปกรณ์ต่อไปก็คือโฟมนะคะเพื่อน โฟมตัวนี้ก็เจาะรูนะคะเจาะรู ตามความห่างตามความเหมาะสมที่เราจะ ชำลงไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นฝากล่องโฟมนะคะที่เป็นกล่องโฟมที่ครูทับทิมเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวครูทิมจะพาเอาไปวางที่กล่องโฟมที่เราเตรียมน้ำไว้นะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะได้ อุปกรณ์ที่จะไปลงในน้ำเนี่ยนะคะก็จะมีผักชีเนาะแล้วก็มีกล่องโฟมนะคะทีนี้เพื่อนๆมาดูวิธีการทำเลยนะคะครูทิมจะทำมันง่ายมากเลยนะคะวิธีการนะคะก็ ใช้ฟองน้ำอันต่อไปก็คือฟองน้ำเพื่อน ฟองน้ำนี่ เพื่อนๆจะ อันนี้เป็นฟองน้ำที่ครูทับทิม ได้มาจากการประยุกต์มาจากน่าจะเป็นกล่องคอมพิวเตอร์นะคะมาหรือเพื่อนๆจะใช้ เป็นโฟมที่เขาขายอยู่ในร้าน20 บาทก็ได้นะคะตัวนั้นจะหนาแต่ถ้าเป็น มันก็แล้วแต่วัตถุที่เราจะใช้เนาะ เช่นอย่างเงี้ยมันหนาเพื่อนมันหนานี่ถ้าเราจะใช้เป็นฟองน้ำที่ เป็นฟองน้ำเกษตรมันจะเล็กเพื่อนๆแล้วต้นตัวนี้ของเราเนี่ยมันใหญ่ พอเราเอาใส่ตัวนั้นเนี่ยมันจะแตกออกนะคะ ครูทิมก็เลยไม่ใช้นะทีมก็จะประยุกต์ใช้โดยการเอาตัวนี้แหละนะคะมาแทนนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะก็ทำง่ายๆเลยนะคะเพื่อน ทำคือจริงๆแล้วตัวนี้ก็แค่ว่า ไม่ให้เขานะคะให้เขาอยู่กับกล่องโฟมได้แน่นๆเนาะ นะคะ แล้วก็ เก็บซับน้ำได้ดีนะคะสำหรับฟองน้ำพวกนี้เนาะนะคะนี่คือประโยชน์ของเขานะคะ เพื่อนก็เอาใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ถ้ามันเล็กก็เจาะรูอีกนะคะ เดี๋ยวครูเจ๊ทิมจะใส่ให้เสร็จแล้วจะมาให้เพื่อนๆดูนะคะตอนที่มันสำเร็จแล้วเนาะ นะคะ นี่นะคะเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่จนครบทุกช่องแล้วนะคะตัดใบเนาะตัดใบเขาเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็เอาใบเข้าไปรับประทานด้วย นี่ก็เป็นข้างหลัง เขาเหมือนกันนะคะเพื่อนรากเขาก็ ต้องตัดออกก่อนนะคะรากเดิมเขานะคะเพื่อให้รากใหม่เขางอกแล้วเขาจะหาอาหารที่อยู่ในน้ำนะคะหาปุ๋ยหาอะไรที่อยู่ในน้ำได้นะแล้วเขาก็ตั้งตัวนะคะก็ไอเดียนี้นะคะเพื่อนก็มีประโยชน์นะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ ไม่มีพื้นที่ไม่เยอะนะคะอาจจะอยู่คอนโดหรือไม่มี ดินนะคะหรือว่าไม่อยาก ปนเปื้อนกับดินเท่าไหร่นะคะก็ใช้น้ำได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆมีกล่องโฟมไม่เยอะเพื่อนๆใช้แค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะเพื่อนๆจะเอาไปแช่ในกะละมังก็ได้นะคะ กะละมังที่เขาขาย20 บาทก็ได้เอาครึ่งหนึ่งแล้วก็วางก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนแต่ว่าวันนี้ครูทีมจะพาเพื่อนก็คือ มีกล่องโฟมนะคะกล่องโฟมแล้วก็เลี้ยงในกล่องโฟมก็คือถาวรเลยนะคะก็คือเราก็เก็บรับประทานได้นะคะคือบางทีเราซื้อมา10 บาทนะคะเพื่อนถ้าเราซื้อมา10 บาทแล้วเราก็รับประทานหมดในครั้งเดียวหรือไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นก็เน่าก็อะไรไปนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อมา10 บาทนะคะเราก็เอามาขยาย พันธุ์ต่อนะคะเราก็เอาประทานได้เพราะผักพวกนี้เพื่อนเราจริงๆแล้วเราไม่ได้ทานเยอะใช่ไหมคะมันเป็นเครื่องเคียงมันเป็นแบบ ใส่ให้มันหอมอะไรเฉยๆใช่ไหมคะเวลาเช่นต้มไก่ต้มปลาเนาะเราก็เด็ดไปใช้นี่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้ใช้เยอะเหมือนผักบุ้งผักกาดใช่ไหมคะมันเป็นเครื่องเคียงนะมันเป็นหอมมันเป็น ช่วยให้เรามีรสชาติหรือกลิ่นชวนรับประทานสำหรับอาหารของพวกเราใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูทีมจะพาเพื่อนเอาไปลงในกล่องโฟมที่ครูทีมเตรียมไว้นะคะแค่นี้นะคะนี่ง่ายมากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปลงกล่องโฟมนะคะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ทีนี้ก็จะพาเพื่อนนะคะเอามาลงกล่องโฟมนะคะ ทีนี้กล่องโฟมก็ เป็นกล่องโฟมที่ครูทีมซื้อมานี่ จากร้าน อาหารทะเลแช่แข็งนี่ก็20 บาทนะคะเพื่อน มันก็ไม่แพงเนาะแล้วก็เราก็ใช้ ถุงดำนะคะในการรองก่อนที่จะเอาน้ำลงเพราะว่า ทำไมเราทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งนะคะมันจะเป็นหนึ่งนะคะกล่องโฟมเนี่ยถ้าเขา เผื่อเข้าน้ำเข้ารั่วเข้าอะไรนะคะน้ำก็ซึมนะคะแต่ถ้าเราใส่ถุงดำเนี่ยก็คือน้ำไม่ซึมนะคะอันที่สองก็คืออายุการใช้งานของกล่องโฟมเนี่ยนะคะก็จะ ยาวนานนะคะเพื่อนก็จะใช้ได้นานพูดง่ายๆนะคะ เก็บรับประทานได้นานนะคะก็ พอเราได้มาก็เอาถุงดำนะคะรองก่อนนะคะแล้วก็เอาน้ำเตรียมไว้นะคะน้ำนี่ก็คุณทีมก็เปิดไว้เตรียมไว้ประมาณ2 วันละนะคะตักไว้2 วันนะคะ แล้วก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะเอามา ก็จะเป็น เมื่อกี้ที่ ครูทีมปลูกไปเนี่ยก็คือเป็นฝาของเขานะคะมันจะปิดพอดีนะคะ นี่ก่อนอื่นนะคะก็ บางคนก็อย่างนี้นะคะเพื่อนบางคนก็จะยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรลงไปเนาะก็คือประมาณว่าผัก ในการปลูกผักครั้งแรกนี่นะคะก็ให้เขาได้ตั้งตัวได้ก่อนให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะแต่ว่าครูทีมนี่ใส่ปุ๋ยเพราะว่า ปุ๋ยที่เรามีนะคะเพื่อนๆจะเห็นทุกคลิปเลยนะคะเกือบทุกคลิปก็คือครูทีมเอามาใช้จริงๆนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะใช้เกือบทุกคลิปเลยเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยที่มันเป็น จุลินทรีย์นะเพื่อนมันไม่ได้มีผลนะคะแล้วก็ ประโยชน์ของเขาคือ ช่วยเร่งรากอยู่แล้วเพื่อนแต่อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าเราอย่างเช่น กล่องโฟมนี้นะคะ ก็บรรจุประมาณ น่าจะประมาณ 20 ลิตรขึ้นอยู่นะคะ ครูทิมก็ ใช้ประมาณ 1 แก้วไปเลยนะคะ 1 แก้วไปเลย 1 แก้วกาแฟเซเว่นนี่แหละนะคะใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าประโยชน์เขาคือช่วยเร่งรากนะคะ เขาไม่ตายอยู่แล้วนะคะเพื่อน ขออนุญาตใช้มือคนเลยนะคะ นี่นะคะ แต่เยอะก็ไม่ดีนะคะ มันอาจจะเยอะไปก็อาจจะเน่า แต่ว่าครูทิมเท่าที่ครูทิมทำมานะคะ ก็ ไม่เน่านะคะเพื่อน รากเขาก็งอกดีนะคะ นี่ตอนนี้ก็ มาแล้วนางเอกของเรานะคะ ก็เอาวางเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ กด ให้รากเขานะคะ ให้ถึงน้ำพอดีนะคะ ก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยง นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เรากดฝาให้แน่นๆนะคะ เพื่อน เพราะว่ามันเป็นฝาของเขาอยู่แล้ว เราไม่ค่อยมีปัญหา ทีนี้หน้าที่เราก็ นะคะ หน้าที่เราก็คอยมาดูน้ำมาเติมน้ำแต่ว่า เขาก็ช่วงนี้เขาก็ยังไม่ได้เติมน้ำอะไรหรอก เพราะว่า นอกจากว่าเขาจะมีรากเยอะๆนะคะ ถ้ารากเยอะเขาก็จะเดิน ลงไปให้ถึงน้ำนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ดูก็ได้นะคะเพื่อนนะคะ หรือถ้ามันเหี่ยวช่วงนี้เขายังไม่มีรากช่วยนะคะ เราก็เอาฟอกกี้นะคะเพื่อน ฟอกกี้มาช่วย ฉีดพ่นให้เขาตอนเช้าก็ได้นะคะ เพื่อที่จะรอให้เขามีราก แล้วเขาก็จะสามารถหาอาหารได้นะคะ รากเขาก็จะเริ่มงอกนะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะคะ ไม่ได้ดูแล ยากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผักพวกนี้นะคะ อย่าให้เขาโดนแดดเยอะนะคะ เพราะว่าผักที่เราปลูกโดยการใช้น้ำนี่นะคะ เขาจะไม่ชอบแดดเยอะนะคะ อย่างเช่นครูทิมก็มี เป็นโรงเรือนนะคะ ก็ มีที่พรางแสงช่วยเขานะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะโอเคมากเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว ครูทิมจะ มา ค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งของเรานะคะ ที่ได้ประมาณ 30 วันนะคะครูทิมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้เขาเขียวเลยนะคะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้นะคะที่ครูทิมใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะคะ ก็พอประมาณถึงประมาณวันที่ 20 นะคะครูทับทิมก็ใส่ปุ๋ย AB เข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มปุ๋ย AB เข้าไปนะคะ ก็ใช้ไม่เยอะนะคะ ถังนี้เขาก็ประมาณ ประมาณ 20 กว่าลิตรอยู่นะคะคุณทิมก็ใช้ไปอันละ 90 ซีซีนะคะสำหรับปุ๋ย AB นะคะ ปุ๋ย A ก็ 90 นะคะแล้วก็ ปุ๋ย B ก็ 90 ซีซีนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูแล้วนะคะเพื่อนๆดูรากนะคะรากเขานะคะ รากก็เกิดเยอะเลยนะคะเพราะถ้าเขามีรากแล้วไม่ตายนะคะเพื่อน แล้วก็เขียว นะก็หมั่นมาดูน้ำนะคะน้ำนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะเพื่อนก็ใช้ไปก่อนแต่ว่าก็เติมปุ๋ยไปนะคะ เติมปุ๋ย AB ไปนะคะ เพื่อนก็จริงๆแล้วก็ สามารถเก็บรับประทานได้แหละเพราะเขาก็เขียวแล้วเพื่อนๆว่าไหมคะนี่เขียวแล้วนะคะก็บางใบก็ เขียวเลยนะคะแต่บางใบก็อันนี้ครูทีมเอามาปลูกเสริมนะคะปลูกซ่อมนะคะก็เลยเหี่ยวนิดนึงแต่ว่า ก็คงจะฟื้นตัวได้นะคะนี่เพิ่งเอามาปลูกเมื่อวานก่อนนะคะนอกนั้นก็เป็นพี่เขาที่เราปลูกตั้งแต่ต้นนะคะ ช่วงแรกๆก็จะมีใบเหลืองบ้างเพื่อนไม่ต้องตกใจนะคะครูทีมก็ใช้กรรไกรตัดใบเขาแต่งตกแต่งให้เขา แล้วก็มีใบใหม่งอกขึ้นมานะคะก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ได้กดนะคะกระดิ่งนะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อให้กำลังใจนะคะในการ ทำคลิปดีๆนะคะมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ